ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้จะเป็นหลักหน่วยล่าง เนาะค่ะ หลักหน่วยล่าง ลาวพัฒนาพี่น้องเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างลาวพัฒนาซึ่งเฮาทยอยลงไปแล้วหลายสูตรยังหลักหน่วยล่างนี่แหละที่บ่ทันได้ลงเนาะค่ะ หลักหน่วยล่าง สิเดินต่อบ่นะคะ เอาลงครบหมดเลยยังชุดเต็มนะคะยังชุดเต็ม แล้วก็ชุดประกบ ชุดสรุปนะคะชุดสรุป แอดเฮ็ดไว้คือชุด ตาราง แต่ว่ารอเบิ่งอีกก่อนแอดเคยเฮ็ดเข่าต่อกัน3มืออยู่ค่ะชุดตารางบนล่างพร้อม นะคะ เราจับเบิ่งงวดนี้ก่อนเนาะค่ะรอเบิ่งผลของงวดนี้ก่อน อันสิเดินให้ดีบ่นะคะเอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ เพราะว่า สูตรใดๆเนาะค่ะพี่น้องหลุดได้ เดินได้ทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ ไปว่ากันต่อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สูตรก็มีเขามีหลุดแต่ละคลิปพี่น้องก็จะไล่เบิ่งแล้วล่ะเนาะค่ะ ไปเบิ่งหลักหน่วยล่าง สูตรที่1สูตรนี้คือเราใส่งานอยู่ค่ะใส่งานอยู่ทางช่องเฮาอยู่ นี่แหละค่ะสถิติการเดินงวดที่แล้ว หลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็มาเดินงวดว่างหัน งวดนี้ได้9 2 4 3แคปเอาเด้อค่ะ แอดจะพยายามเอาเมจิกใหญ่มาเขียนแต่ว่าแอดจะต้องใส่แมสอัดคลิปต้อง8นาทีขึ้นเด้พี่น้องหาลังคลิป12นาทีแอดจะไหวบ่ แอดแพ้เมจิกหลายท่านว่าเห็นหง เนาะค่ะ ผู้เฮ็ดก็งุ่มๆเศร้าๆคือกันล่ะพี่น้องบ่เห็นหงเนาะค่ะเอาอัดแคปเอาสูตรนี้ก่อนเนาะ ค่ะ ไปดูสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้อง สูตรนี้ หลุด2งวดติดงวดว่างหันแอดเฮ็ดไว้มาเข่า อันนี้แล้วแต่พี่น้องเด้อแอดสิเอาออกเลยเอามาให้เบิ่งแต่ในขณะที่เอาออกเฮาก็มีไว้อยู่ค่ะบ่ได้ทิ้งที่เดียวพี่น้อง เนาะค่ะ ได้5กับ8สิเดินต่อบ่เนาะค่ะ สูตรนี้ เนาะค่ะ สูตรนี้ เดินมาสะดุดงวดที่แล้วบ่เข้าหลุดได้4กับ0งวดนี้ได้3กับ9แคปเอาค่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เนาะค่ะ สูตรเด่นบนล่างสูตรนี้แอดเฮ็ดไว้ มันหลุดไปงวดได้2เนาะค่ะ งวดมือนั้นมันมาเข่า2แอดก็เลยเอามาลงฝากพี่น้องเนาะค่ะ ที่นี่3สูตรหลักหน่วยล่างชนกันไหมคะ ชนบอพี่น้อง ชนกันที่เลข9อันนี้เป็นสูตรเด่นบนล่างเนาะค่ะ สูตรเด่นบนล่าง เอาแคปเอาเด้อค่ะ หลักหน่วยล่างลาวพัฒนา สูตรที่ยังเดินอยู่คือ9243ตอนนี้ชนกันที่เลข9ที่นี่แคทคัด แคทว่าสันแอดคัดออกมา2สูตร มาเทียบเนาะค่ะ มาเสริมทับ สูตรนี้ไม่ได้สูตรย้อนหลังเป็นสูตรใช้งานจริงเนาะค่ะ สิเดินต่อบอ เนาะค่ะพี่น้องหน่วยล่าง4519เข้าที่เลข1 2397เข้าที่เลข2 4519เข้าที่เลข4 1286เข้าที่เลข6สูตร เฮ็ดไว้ตั้งแต่มือเฮ็ดเท่าปานนี้บ่ทันเดินจักมือก็มีพี่น้อง8มือบ่ทันเข้าจักมือก็มีเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะคือสูตรเป็นแต่เบิดกำลังใจบ่พี่น้องว่า แอดก็ยังเฮ็ดไว้อยู่จังซั่นล่ะค่ะ หาลังสูตร3มือแล้วบ่ทันหลุด อันนี้ก็คืออยู่ในเล่มที่ใส่เฮาถอดออกมาประกอบกับใบเต็มอยู่แล้วเนาะค่ะ นะคะ ไปเบิ่งสูตรที่2ที่เฮาคัดออกมาเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสูตรที่1 7139เข้าที่เลข1 8240เข้าที่เลข2 0462เข้าที่เลข4ชุดเต็มรอบเป็นมืออื่นเด้อพี่น้องแอดบ่ทันได้เฮ็ด3น้อยเนาะ4806มื้อคืนวันพุธเข้าที่เลข6ที่หลักหน่วยล่าง มื้อนี้ได้9351คือของวันศุกร์ คันของวันศุกร์ เดี๋ยวไปเทียบชนกันเนาะค่ะพี่น้องไปเทียบชนกัน2สูตรใหม่ที่คัดออกมาชนกันที่359 359เดี๋ยวเด้อค่ะ สูตรเก่าที่ใช้งานก็มี9กับ3พี่น้อง มี9กับ3 93 93เราชนอยู่ที่เลข5พร้อม ที่นี่นะคะที่นี่ สูตรนี้ก็มี9ด้วยพี่น้อง9กับ3อีกนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้แคป ที่หลักหน่วยล่าง 93 มี 93 93 ทั้ง 4 สูตรเลย 93 93 ทั้ง 4 สูตร ที่นี่เลขเด่นตัวเดียวนี่ถามว่ามันหลุดไปแล้วละงวดหนึ่ง เมื่อวันพุธมันมาเข้า 2 เนาะแอดเฮ็ดไว้พี่น้องแม่นสูตรที่ไปเห็นออกมาลงแอดก็คำนวณต่อ เนาะค่ะ คำนวณต่อแต่สูตรนี้วันพุธบ่ได้ลงนะคะ ที่นี่ได้เก้าเม็ดเดียว แอดก็เลยเห็นมันชนเก้าเบิดทั้งห้าสูตรนี่เนาะค่ะมันสิมาบ่มาก็มีเด้พี่น้อง ที่แน่ๆสามสูตรนี่สูตรที่เดินอยู่ชนเก้าสามสูตร ชนสามสามสูตร อย่างขี้ลายแอดก็จับแน่นอนล่ะเก้ากับสามคันมันหลายปานนี้เนาะพี่น้อง เลขห้ามันเด่นอยู่ที่หลักหน่วยบนก็เด่นได้ค่ะพี่น้อง ก็มีชนได้ค่ะ แอดสิเฮ็ดเป็นหลักหน่วยบนล่างออกมาเพื่อประกอบกันอยู่เนาะค่ะ หลักหน่วยบนล่าง พอได้เป็นแนวทางคเทียหลักหน่วยบนได้ตัวนี้ชุดนี้สรุปแล้ว3สูตร4สูตรชนที่ตัวนี้ หลักหน่วยล่าง3สูตร4สูตรชนที่เม็ดนี้เราเข้าไปมีหลักหน่วยบนล่าง ถ้าสูตรมันเดินดียังบ่หลุดเกิดมาชนกับหน่วยบนล่างเนี่ยมันจะเป็นแนวทางที่ตัดสินใจได้ง่ายเลยเด้ค่ะ หลักหน่วยบนก็ชนที่ตัวนี้ หลักหน่วยล่างก็ชนที่ตัวนี้ หลักหน่วยบนล่างชนที่ตัวนี้เพื่อมันมา ชนคักๆหลุดก็มีคือกันพี่น้องเนาะค่ะ ชนคักๆเลยหลุดก็มีคือกัน เพราะฉะนั้น ให้ไว้เป็นแนวทางพี่น้องนะคะ เอาไปเป็นแนวทาง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แนวทางที่แอดคิดไว้คิดว่าจะเฮ็ดจังซั่นล่ะค่ะ หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างของเราก็มีอยู่แล้ว เราก็จะไปเฮ็ดหลักหน่วยบนล่าง เนาะค่ะ เพื่อมันเดินดี ก็จะได้เป็นอีกแนวทางหนึ่งให้พี่น้อง พี่น้องตัดสินใจเองดอกค่ะ หลายคนที่ FC พี่น้องที่ ทักเข้ามาหรือคอมเมนต์บอกแอดว่าเอาลงรถสูตรแอดเดี๋ยวผมจิจัดการเลือกเอาดอกว่าสิเอาไปจังใดมาจังใดประมาณนี้นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ